โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
พบกับ Breaking Now สิบเจ็ดนาฬิกากับทวันรัตน์ค่ะ ประธานปปชยืนยันค่ะว่าไม่มีการเร่งรัดการส่งสำนวนคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้สนชถอดถอนค่ะ นายปานเทพกล้าณรงค์ราญประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชกล่าวว่าการส่งสำนวนคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชพิจารณาถอดถอนเป็นไปตามขั้นตอนไม่ได้เร่งรัดตามที่ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยกล่าวหาโดยปปชพิจารณาลงมติคดีนี้เสร็จนานแล้วแต่มีคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้ยุบวุฒิสภาจึงต้องรอความชัดเจนในอำนาจหน้าที่ของสนช จากนั้นจึงส่งให้สนชพิจารณาต่อซึ่งสำนวนที่ปปชส่งให้สนชพิจารณาเป็นคนละสำนวนกับคดีอาญาที่อัยการสูงสุดมีข้อโต้แย้งค่ะ เวเนซุเอลาเรียกร้องให้มีการประชุมฉุกเฉินโอเปกนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันค่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศเวเนซุเอลานายราฟาเอล รามิเรสกล่าวว่ารัฐบาลจะขอเรียกร้องให้มีการประชุมฉุกเฉินกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกเพื่อหาทางยุติภาวะราคาน้ำมันที่ลดลงอย่างต่อเนื่องและเชื่อว่าสถานการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดจากสถานะของตลาดแต่เกิดจากการแทรกแซงเพื่อสร้างปัญหาทางเศรษฐกิจสำหรับธุรกิจผลิตน้ำมันขนาดใหญ่ทั้งนี้ราคาน้ำมันดิบของเวเนซุเอลาปิดที่ แปดสิบสองดอลลาร์เจ็ดสิบสองเซนต์ต่อบาร์เรลเมื่อวานนี้ลดลง สามดอลลาร์สิบเจ็ดเซนต์จากสัปดาห์ก่อนซึ่งนับเป็นหนึ่งในราคาต่ำสุดของประเทศในรอบสามปีที่ผ่านมาค่ะ ข่าวช่วงต่อไปพบกับตรงประเด็นข่าวค่ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ